ข้างหลังคุณยุ้ยนั่น เนี่ย
อะไรอาจารย์
เปล่า <laughs> ตกใจเลยเหรอ
สะดุ้งเลยคนลุก
ใช่ไหมคนเดียวกันที่ศาลาเหรอ
ผ่านจากสายตรวจมาป่ะไอ้
อุ้ยหนูว่า
ใช่
ผ่านจากไอ้จุดตรวจ
ไม่หนูคิดว่าคนละจุดนะหนูคิดว่าคนละจุด
น่าจะมาเช่นเดียวกันนะพี่ แก่ๆนะ
เราไปทางโน้นนะ
เสื้อขาว
เอาแล้วครับ
เขานั่งอยู่ศาลา
เอาแล้วครับเริ่มมองแขน
พี่ยังถามว่าคนหรือเปล่า
เราทุกคนบอกคน
ก็ลงเนินมาเจอเลยก็ชะงัก
เพื่อนๆครับตอนนี้เวลา 21:32 น.ครับ หลังจากเรา ทานข้าวต้มที่ตัวเมืองราชบุรีเสร็จ ตอนนี้เรามาถึง สวนผึ้งฮะ กำลังตามคุณตู่คุณยุ้ยซึ่งนำทางเราไปถึง สถานที่พัก ที่กางเต็นท์ ของเราเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้ เรากำลังผ่านนี่ฮะ รอบๆเนี่ยเป็นรีสอร์ทสวยงามเยอะแยะไปหมด แต่ว่ามาเวลานี้ก็ค่อนข้างเหงาหน่อยฮะขับรถอยู่คันเดียว นะครับ นี่ถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะฮะ ตรงนี้อะไรล่ะ ซีเนอรี่อะไรที่มีเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอะไรนั่นแหละครับ แต่ว่าเราจะ เดินทาง ไปอีกน่าจะสักประมาณ20กว่ากิโลฮะถึงจะถึง น่าจะถึงสัก4 ทุ่มแหละ ขับรถเข้าป่าครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวถึงแล้วมาชมบรรยากาศ มาถึงแล้วครับ ไร่ จันเพ็ญ นี่ครับ เห็นคุณตู่บอกว่าบรรยากาศจะริมลำธารนะ แต่ตอนนี้มาถึง4 ทุ่มพอดี <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับ สงสัยต้องดูตอนกลางวันแล้วมั้งแต่เขาก็ติดไฟ ให้แสงสว่าง ลักษณะจะเป็นลานกลางเต็นท์แล้วก็ มี กระต๊อบเล็กๆเดี๋ยวมาดูก่อนครับ ว่า คุณตู่อยู่ตรงไหน นี่ไงคุณ <laughs> ครูตั๊กว่าไงเนี่ยจะนอนในตู้โทรศัพท์
ก็ไม่ไหวแล้ว
เอาละครับเจอกันครับสวัสดีครับลุงตู่มาถึงแต่กี่โมง
สวัสดีครับ 2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม <laughs> ครูตั๊กกำลัง
เข้าป่าวันนี้เข้าป่า
ใช่ ก็ตรงนี้มันอะไรนะตะนาวศรีใช่ไหมฮะ
ครับ น่าจะเป็นโฮมสเตย์สุดท้าย ที่นี่พอเลยไปก็จะเป็นของป่าไม้แล้ว
เพราะขับรถมาก็มืดๆก็ไม่รู้หรอกมันก็ใกล้ชายแดนเลยใช่ไหมฮะอันนี้
ครับ เลยไปข้างหน้านี้ข้างในนี้เป็นชายแดน ดูจากแผนที่นะครับ
แล้ว ฮะ แล้วก็เขาก็มีเป็นห้องพักเป็นเล็กๆแต่ติดแอร์นะฮะแต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำมาเข้าตรงนี้ นี่ฮะหมุนให้เพื่อนดู บรรยากาศตรงนี้เป็นป่าไผ่ คุณตู่บอกว่านู่นน่ะริมลำธารจะอยู่ตรงนู้นแล้วก็อ้อมอ้อมมาอันนี้มาถึง4 ทุ่มกว่าแล้วฮะ ก็เลยยังไม่เห็นอะไรเดี๋ยวตอนเช้าค่อยชมวิวบรรยากาศกันแล้วกัน นี่ครูตั๊กกำลังไปดูห้อง นู่นฮะ ไปครับ
อาบน้ำ
ลุงตู่ พาเดินไปริมน้ำ ซึ่งกางเต็นท์ไว้ฮะเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวจะอาบน้ำมาแล้ว
บรรยากาศ ที่ลุงตู่กางเต็นท์ไว้ริมน้ำ
ตรง ช่วงที่เลย ก่อนถึง อะไรนะที่เราไป
รอ
หัวช่อมะขามที่เราเคยไปกินกัน
จากจุดจอดรถ เดินแต่ว่าอากาศเย็นเนาะ นี่เมื่อกี้ในรถดูมันประมาณ25 26อ่ะ เหมือนเปิดแอร์ไหม เหมือนเปิดแอร์25 องศา แต่ทางนี้เขาดีฮะเขา ตามไฟไว้สว่างไสวสวยงาม
เอาผ้าห่มเอาหมอนอะไรมา
มาแล้วครับ มาชมบรรยากาศ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพิ่งถึงเหมือนกันใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
เพิ่งถึงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โดนั่งก่อนโดเดี๋ยวเดินเตะเชือก
แถมยืนตากฝนนี่ต่างหาก
อาโดนั่งลง
มันไม่รู้ เปียก เปียกไหม อันนั้นไม่เปียกหรออันนั้น
นี่เพิ่งกางเสร็จไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหม
แป๊บเดียวเองครับ
แป๊บเดียว
ยังไม่ได้กินเลย แล้วยุ้ยก็ไม่กินแหละแล้วทำให้ลุงตู่เขา
นี่ฮะ
มีกับข้าวนะ
ไปเดี๋ยวไปถอยรถมา ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราถอยรถมาอยู่กันตรงนี้แหละถึงเวลานอนก็ค่อยไป
ท้องไหมล่ะ มีแค่นี้แหละ
มีเดี๋ยวมีคุณยุ้ยมีกับข้าว
โอ้โหคนมา
ที่ร้านข้าวต้มมา ได้ยินเสียงน้ำอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่
อันนี้แม่น้ำอะไรเนี่ยน้ำอะไรอย่างนี้
ลำภาชีครับ
ลำภาชีเห็นป้ายอยู่เหมือนกัน นี่แสดงว่าถ้าหน้าน้ำเขามันอาจจะขึ้นมาถึงนี่ใช่ไหมเขามีบันได
เขาบอกว่าน้ำ
ตัวนอนอันไหนอ่ะ
นี่ครับ
อันนี้ถ้าฝนตกเปียกไหม
ไม่เปียกครับ
ไม่เปียก
แล้วข้างในมันเป็นที่นอนพองลมอะครับ
ใช่ งั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมไปขับรถมา แล้วเดี๋ยวพอจะนอนก็ขับรถขึ้นไป
แล้วของเขาก็ไม่เปียก
ก็เหมือนกันครับ
นี่ครับ เปล่าแต่คืนนี้เราเพิ่งมาถึงเราเพิ่งกลางเนี่ยเราก็ไม่ต้องนอนหรอก อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะพี่ท็อป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำอะไรเนี่ย
เป็นที่ห้อยเครื่องครัวครับ
อ๋อ
พวก ทัพพีหม้อก็ได้ครับ
ผมนึกว่าจะทำเนื้อแดดเดียว
<laughs> ห้อยได้ครับ
ของเล่นมาหนึ่งอย่างครับออกจากน้องแดง นี่มาร่วมเต็นท์กับคุณตู่ต่างคนต่างเอาอุปกรณ์มา
น้ำชา
เสียอย่างเดียวผมไม่มีเต็นท์ งั้นฝากถืออันนี้เอาน้ำชาให้ผมใช่ไหม น้ำชาอะไรของคุณชงไงคุณชาคุณเสีย มันมีฟองอ่ะ
โซดาก็เทลงมา
ชามันเสียเนี่ยฮะ ตอนนี้ได้แสงสว่างแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้มาเก้าอี้กับโต๊ะ ตอนนี้ก็ได้ที่ครับพี่โด หนาวเหรอห่มผ้าครูตั๊ก นี่คุณยุ้ยไม่เห็นเขาหนาวเลยคุณยุ้ยคุณท็อปไม่เห็นหนาวเลย
ไม่หนาวยังไม่อาบน้ำ
น้ำก็ไม่อาบ โทรตามอีกคันหนึ่ง
ไม่รับโทรศัพท์
ตรงนู้นมันไม่มีสัญญาณ
สัญญาณมันน้อย
พอเข้ามาตรงที่ผมจอดนะไม่มีผมต้องถอยไป
ไปเบอร์หาดาเปล่า
เดี๋ยวกางโต๊ะอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนั่งทำงานเรียบร้อยครับการตั้ง สำนักงาน ห้องอาหาร
กลางป่า
เรียบร้อยฮะ นี่ออฟฟิศ โดโด้พาเที่ยวก็เปิดขึ้นเรียบร้อยครับอุปกรณ์พร้อมมูลมาตรงนี้มีสัญญาณ 4G ฮะเพื่อนๆคุณตู่คุณท็อปก็นอนตรงนู้น นี่ฮะ แต่ว่า ครูตั๊กกับพี่โดโด้ผมต้องไปนอนในบ้านเพราะเราไม่มี เต็นท์ที่กันฝนไม่ได้เอามานะครับเพื่อนๆครับ
ดูค่ะ แต่น่าเสียวจางจะคว่ำยังไง
มาดูตรงนี้ เรามีอะไรบ้าง เรามีขวดน้ำชามาฮะ แล้วก็กับข้าว แบบ วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากฮะเก็บระหว่างทางมากินนะคุณท็อป
ครับ
แล้วก็โซนครัวเราอยู่ตรงนู้น และเผื่อตรงนี้ก็จะเป็นแบบถ้าปิ้งย่างอะไรใช่ไหม นะ แต่ละบ้านก็เอาอุปกรณ์มารวมกันไอ้ดำๆนี้อะไรคุณพี่ท็อป
อันนี้คือกล่องเก็บอุปกรณ์ครับ
เก็บอุปกรณ์สองอันนี้ใช่ไหมฮะ และนู้นน้ำแข็ง
อันนี้น้ำแข็งถังน้ำแข็ง
น้ำแข็ง พี่โดหนาวไหม
ครับ
หนาวครับ แต่ว่าเก้าอี้เยอะมาก <laughs> เพราะแต่ละบ้านก็มีเก้าอี้ของใครของมันนะของผมก็มี3ตัว แล้วก็โต๊ะ อุปกรณ์ครับ นี่ครับ ก็เป็นโอกาสอันดีครูตั๊ก เอาครูตั๊กไปนอนแล้วฮะเพื่อนๆ
เอ้า พอครูตั๊กไปนอนทำไมโอกา
เอ้าอาจารย์ทำไมทำงั้นน่ะ
สอันดีไม่ได้
เอาเป็นโอกาสอันดี เมื่อกี้ก็ขับรถไปแล้วครูตั๊กกับพี่โดโด้ไปนอนแล้ว เมื่อกี้พี่โดโด้นอนเต็นท์เล็กฮะเอาอันนี้เอาไว้นอนเล่นมันกัน อย่างนี้มันกันนี่ไม่ได้ใช่ไหมคุณตู่ มันกัน
ฝน
ฝนหรือไม่ก็ไอ้น้ำค้างก็ไม่ได้ใช่ไหม
น้ำค้างอาจจะพอได้ครับแต่ว่า
น้ำค้างได้ค่ะแต่ว่ามันก็อาจจะซึมซึมแฉะแฉะไปด้านในเพราะมันชั้นเดียว
พอเย็นเย็น พอหมายถึงว่าพอเย็นเย็นมันมีน้ำเกาะ
ครับ
มันก็ซึมเข้าได้
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ ข้างหลังคุณยุ้ยนั่น เนี่ย
อะไรอาจารย์
เปล่า <laughs> ตกใจเลยเหรอ
<laughs> ตกใจเลย
หมายถึงว่า เราลองเงียบเสียงว่าได้ยินเสียงน้ำ
อ๋อแล้วไปนึกว่าข้างหลังมีอะไร
ใช่ไหม เนี่ยได้ยินเสียงน้ำเนาะเรานั่งตรงนี้นอกจากตอนนี้อากาศน่าจะเย็นละ สังเกตจากคุณตู่กอดอกเมื่อกี้
เมื่อกี้หนาวเริ่มหนาว
เริ่มหนาวเริ่มเย็น น้ำค้างเริ่มแรงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะผมเปียกอยู่นะ
เราอยู่ในป่าตะนาวศรี
ตรงนี้เขาเรียกว่า ตำบลตะนาวศรี
ครับ
อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีพม่าอยู่ทางไหนนะ
ตะนาวสี
ถ้าพูดถึงพม่า
เขาบอกว่าเมื่อกี้เลยเข้าไปอีกเลย
<laughs> ขึ้นจากตรงเราขึ้นไปอ่ะ
โฮมสเตย์ที่เรามากางเต็นท์เนี่ยครับเป็นที่สุดท้ายแล้ว เลยเข้าไปก็จะเป็นป่าไม้ก็จะเป็นพื้นที่ของ
เป็นเขตอุทยาน
ครับ พื้นที่เขตชายแดนแล้ว
แล้วก็ ทะลุ คือถ้าลุยป่าเข้าไปก็ข้ามประเทศได้
ใช่
มันมีก็คือ ตะนาวศรีเป็นชื่อ ภูเขาใช่ไหม
เขา
เทือกเขา
เทือกเขา
ใช่ไหมพี่ท็อป
เทือกเขาตะนาวศรี
เนาะเป็นชื่อเทือกเขาตะนาวศรี
เรียนมานานแล้วจำไม่ได้
ตอนสมัยเรียนว่าเป็นอะไร เขตพรมแดนธรรมชาติ กั้นระหว่าง ประเทศไทยกับพม่าใช่ไหม ถ้าข้ามเขาตะนาวศรีไปนี่ก็เป็นประเทศพม่า เนาะ
ใช่ ติดพม่าแล้วค่ะ
วันนี้เราก็เดินทางกันมาทั้งวันฮะ คุณตู่ออกจากกรุงเทพกี่โมงบ่ายสอง เอ้ย คุณบอกว่าบ่ายสองจะออกจริงๆ
น่าจะเป็นบ่าย 3 โมงครึ่ง
สี่แล้วก็
สี่แล้ว
หวยจะออกแล้วไง จำได้เวลานั้นอาจารย์ หวยออก
อยู่สายสองนั่นคือ4 โมงครับ
อืม
สายสองตอน4 โมง ผมออก5 โมง 4 โมงกว่าจะเก็บกว่า 5 โมง
ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะหนูว่า
แต่ว่าเมื่อกี้คิด จริงๆเลยครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าออกมาพร้อมอาจารย์เนี่ย มันนานมากเลยนะเมื่อกี้
ใช่
กางเนี่ยนานมากเลยนะ
คือกาง
ใช้เวลา2 ชั่วโมงอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ย
เราจัดรูป อะไรอย่างเงี้ย
คือจัด area ของเราอะเนาะ area ของเราเนี่ยก็เพื่อนๆก็เห็นเนี่ยตรงนั้นน่าจะเป็น จุดที่เราจะทำครัวหรือเก็บ อุปกรณ์เข้าของนี่เหมือนกับเรามาตั้งแคมป์ในป่าเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหมจุดที่เรากาง
เห็นว่าอาจารย์จะมาครับเลยก็เลยบอกว่าขอเหมา พื้นที่เลยไม่มีใครมาเลยวันนี้
แล้วก็เต็นท์ตรงนู้นฮะ อันนี้ก็ดูภาพยามค่ำคืนนะเมื่อกี้มีเพื่อนสมาชิกมาอีกคันหนึ่งอีก2ท่านกางต่อไปเต็นท์สีส้มๆด้านหลังนี้อ้อมมาตรงนี้นี่เป็นสายน้ำหมดเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นสายน้ำหมดเลยครับเพื่อน
ๆต้องดูตอนเช้าไม่รู้ว่ามันเป็นลำน้ำใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
เราอ่านลำน้ำ
ลำน้ำชี
ลำชี
ลำชี
ลำน้ำภาชี
น้ำภาชี ลำน้ำ ภาชี ผมเลย
ไหลผ่านเนี่ยเขาก็เลยมีพวกแคมปิ้งหรือที่พักอะไรประมาณ
ใช่
โครงเนี่ยเหมือนของ
ก็ให้เพื่อนๆทราบว่าตอนเนี้ยคือเราเหมือนอยู่ชายป่าเนาะ เหมือนอยู่ชายป่า เพราะว่าอากาศนี่เย็นนะตอนนี้อากาศเย็นเลย
เก้าอี้มีเยอะ
เอาเขาก็อยากใช้ของเขานะ
ตอนนี้ เรายังไม่ได้ทำเมนูเลยฮะเพื่อนๆเพราะว่าไม่มีเวลากางเต็นท์ก็หมดเวลาแล้ว นี่ครับ แล้วก็แต่ละคณะก็เอาอุปกรณ์ของตัวเองมา ตอนนี้มีหนึ่งเมนูเหรอคุณยุ้ยคุณยุ้ยทำอะไร อันนี้อะไร
ยำไอ้ไงนะสลัดทูน่าค่ะ
สลัดทูน่า
แต่ว่าตอนนี้ทูน่าหมดเหลือแต่ผัก
เหลือแต่ผักเหลือแต่น้ำสลัด
แต่ว่ามันเป็นน้ำสลัดที่อร่อยนะอาจารย์มันเป็น น้ำสลัดงาญี่ปุ่น สไปซี่ จะมีรสเผ็ดนิดๆของอะไรนะยี่ห้ออะไรอร่อย
แล้วพวกคุณกินน้ำชาทำไมคุณไม่เอาใส่ป้านชาหรือกาน้ำชาคุณเอาไปใส่ขวดเจลาไนทำไม
ชงมาเรียบร้อยแล้ว
ชงชา เป็นชาจีนหรือชาฝรั่งหรือชาอังกฤษ
ดูแล้วมันให้คุณค่าทางจิตใจ
ชาปกิจ
เป็นชาอังกฤษคือถ้าใส่อย่างเงี้ยเนี่ยเป็นชาจากประเทศอังกฤษ แต่ถ้าใส่ป้านเป็นกาอย่างนั้นนะก็จะเป็น นิชาเนาะ
ชา
ใครไม่เชื่อ คือถ้าไม่ใช่ชาเนี่ยคุณตู่จะไม่มีอาการแบบนี้ อาการจะไม่ถ้าเพื่อนๆเคยเจอคุณตู่เนี่ยตอนนี้อาการดีมาก เพราะว่ากินแต่น้ำชา <laughs> เพราะว่ากินแต่น้ำชา ต้อนรับสมาชิกอีกสองท่าน
ทำไปเล่นไป
หนาวหนาวอากาศเย็น
เสื้อแขนยาวมา
แล้วเมื่อกี้คุณตั๊กเข้าที่พักเปิดแอร์เฉย
ไม่แต่แอร์ก็ช่วยปรับอากาศ
ใช่ใช่ควบคุมอุณหภูมิฮะ นี่ฮะ ผมก็แต่แปลกนะเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นอะที่เข้ามาสัญญาณไม่ดีเลย ผมยังนึกเลยว่า วันนี้ผมอาจ
ยังมีอยู่ใช่ป่ะ
จะอยู่ที่นี่ไหมผมบอกคุณตู่บอกว่าอยู่ยังไงก็ได้นอนกลางดินกินกลางทรายยังไงก็ได้ขอให้มีสัญญาณ Wi-Fi
ตรงนี้ดีเลย
แต่พอมาตรงนี้กับสัญญาณดีอ่ะสัญญาณดี ผมก็เลยเนี่ยเปิดออฟฟิศผมอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวยังไงเนี่ย2 วันนี้ก็จะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ฮะ ทำคลิปไป ทำงานไปได้ขออย่างเดียวฝนจะตกเนาะถ้าฝนตกมันจะเป็นยังไงคุณตู่เนี่ย
อันนี้ไถมาใหม่ปะเนี่ย
มีผืนใหญ่กว่านี้
อ๋อมีผืนใหญ่กว่านี้
มีผืนนึงครับกันแดดกันฝน
แต่พื้นดินเรานี่มันก็จะลำบากหน่อยเนาะ
ต้องว่าไปตามสภาพ
หรอสีนี้เหรอ
แต่ว่าถ้าตกเป็นพายุนี่ก็จะลำบากหน่อยฮะ
อ้าวหนูก็สีเดียวกัน
ชาเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆครับ เช้าเดี๋ยวจะทำข้าวต้ม
ชา
ไม่รู้ใครจะตื่นมามั่งนี่กี่คุณยุ้ยนี่กี่โมงเนี่ย
รวมแบบเข้มๆ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
เที่ยงคืนเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวกันนะอาจารย์
กี่โมงแล้ว
เที่ยงคืน43ค่ะ
ครับ
เที่ยงคืน43 กะว่าเดี๋ยวจะ
เนี่ยน้ำเติม
ตัดคลิปอะไรไป
เรื่องหมู อันนี้
เออจานเธอมันเกะกะหรือเปล่า
สัก ชั่วโมง
ยังไม่หมดสักที
2-3 ชั่วโมง คุณตู่จะอยู่อีกสักกี่ชั่วโมง
อย่าเกินตี
เช้า
5นะฮะ
อย่าเกินตี 5พรุ่งนี้กินอะไรข้าวต้ม หมูสับซี่โครงหมูเนาะ
ข้าวต้มหมูสับซี่โครงหมู
ใช่
อาจารย์รู้ไหมว่า ซี่โครงหมูผมก็ซื้อมาหมูสับผมก็ซื้อมาเหมือนอาจารย์เปียบเลย
อืม
ก็เรามี2
ไม่
เช้าไง
สองเช้าโอเคครับ
อืม
เรามี2 เช้าจะเบื่อกันก่อนปะล่ะ พรุ่งนี้เป็นหมูสับเดี๋ยวอีกเช้าหนึ่งเป็นซี่โครงหมู
ใครเอาอะไรมาเนี่ย
มี
บาโลน่า
อ๋อ
เชฟมาจากโตเกียวครับ
อะไรครับ
เขาชื่อเชฟท็อปเขาจะทำ
เชฟท็อป
ข้าวผัดกระเทียมให้กิน
ข้าวผัดกระเทียม
โดยใช้ข้าวญี่ปุ่น
เอาทำไมของฉันได้กระป๋องยัง
อ๋อ เดี๋ยวให้ดูครบคน นี่
แต่ว่าหิวไว้ดิ
สมาชิกเรากี่คน1 2 3 4 5 ไปนอนแล้ว6
ยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมล่ะ
7 8
กิน อะไรอ่ะ
8 คน นี่ปาร์ตี้เราเพิ่งเริ่มใช่ไหมเนี่ย
ไก่จ้อ
เพิ่งเริ่มครับ
หลังจากเรากางเต็นท์สุดท้ายเพิ่งกางเสร็จ
พี่2 ชั่วโมงนะ
เอา น้ำชาเขาเดี๋ยวนี้เขาอัดใส่กระป๋องด้วยเหรอ
กินนั่นเหรอ
น้ำแก้ควยเขาใส่กระป๋องด้วยเหรอ
โซดาค่ะอาจารย์
อ๋อโซดา
เนี่ยเข้ามาอีกพี่
เออเข้ามา
น้ำค้างมันเยอะ
น้ำค้างเยอะ
พี่ท็อปดูพยากรณ์อากาศยังคืนนี้
คืนนี้นะครับ
พรุ่งนี้เปลี่ยน ผืนใหญ่เลย
ดูนะครับ ตอนนี้
คืนนี้
ขึ้นหุ่นใหญ่
อยู่ประมาณที่24 องศาครับ
ไม่ใช่เช้าเช้าเช้าไม่ใช่ฝนเทลงมาเก็บของ
นะ
ขึ้นหลังเต็นท์ให้ท็อปอ่ะ
กันไม่ทันนะ
ตอนเช้าตอนเช้า
ขึ้นยาว ผืนได้ แดดมาได้ไม่โดน
อืม
นี่ผมจะทดลองโคมไฟของผม
นี่อันอยู่ข้างไหนเนี่ย
ผมชาร์จมาแบบข้าม
ตะวันออก
เสามีเปล่า
2 คืนเลยนะเพราะว่า
ฮะ
เสา
เคยตอนนั้นไอคุณตู่ซื้อมาใหม่ๆนะ
ยังไม่
มีสี่ต้น
นึกว่าชาร์จเต็มปรากฏว่า
ถามว่าเยอะแยะเป็นร้อย
ใช้ไป3 ชั่วโมงไฟดับ หมดเฉยตอนนั้นที่ไหนนะที่เมืองกาญใช่ไหม
เขียนว่าอะไร
เตรียมการ
ใช่ไหมตอนนั้นที่เมืองกาญเนาะ
บอกว่ากี่โมง
10 โมง
แต่ว่า
10 โมงเธอรีบประกาศ
คุณยุ้ยลองกดที่ตรงนั้นอะมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะ
อะไรนะ
กดที่หม้อหุงข้าวผมอะ มันมีหน้าจอเห็นป่ะ
มีหม้อหุงข้าวด้วยเหรอ
นี่ไงหม้อหุงข้าวผมอยู่นั่นน่ะ
ไหนวะ
เหลือ
100
ยังเต็มร้อยอยู่เลยเหรอ โอ้โหกี่ชั่วโมงเนี่ยเปิดมาเนี่ย
หลอกลวงนะ100
100มันหลอกลวงตอนชาร์จก็เหมือนกันแป๊บเดียวมัน ตอนเช้ามันก็บอกเต็มร้อย
เนี่ยขนมเยอะแยะไป
ทาง
งั้นตอนนี้ก็จะเป็น
เข้ามา ก่อนมาถึงที่ ไอ้ภูไอ้นะผึ้ง
สวนผึ้งอะไรนะ
ไอ้ที่
ภูผาผึ้งภูผาผึ้ง
มันจะให้เลี้ยวซ้ายมามันก็จะมาตัดออก ที่เราสมมติว่ามาภูผาผึ้งวิ่งเข้ามามันมาอย่างนี้นะแล้วก็มาเลี้ยวมาอย่างนี้ ไอ้ที่มาให้เลี้ยวซ้ายมามันก็จะมาตัดเจอกันถนนเพราะมาจากภูผาผึ้งก็จะมาเลี้ยวขวา แต่ทางเข้า มันก็จะเจอบ้านคน เคยเข้ามาแล้วต้องถอยกลับไปแล้วทางก็บีบเล็ก
แต่ที่มานี่ทางดี แต่ไม่มีไฟ
ๆแต่ถามว่าทางดีไหมก็ถือว่าโอเคนะ
ทางอ่ะถือว่าโอเค
หนาวสั่น
แล้ว GPS มันอ๋อพอเราหันหัวรถมันก็ปรับใหม่ มันก็ปรับใหม่
GPS มันขึ้นว่าไปได้แต่ช้ากว่าประมาณ3 นาที
ใช่
แต่ก็ที่ช้าไม่ใช่อะไรนะ
ว่าเราจะช้อนส้อม
โค้งทั้งโค้งทั้งเขา
ทีแรกผมก็อย่างนั้นแหละแต่ผมหมุนหัวกลับ
เคยไปเลย
ผมหมุนผมออกจากเซเว่นไงแล้ว
แต่ทางเขาดีนะ แต่ทางเขาดีแต่เขาเป็นเขาเยอะ
น้ำตก
แล้วสถานีพูดถึงทางดีแต่ว่าเขา
น่ากลัวมันแบบเส้นจะขาด
มันน่ากลัวเพราะมันไม่มีเลนไงมันเป็นทางดำหมดเลยแล้วเป็นลาดยางอ่ะแต่ทางดี แต่เจอแบบหักศอกแบบปั๊บปั๊บสับเกียร์แทบไม่ทัน
ไหนบอกอิ่มแล้วตอนนี้เริ่มมาแล้วครับเมนูเริ่มมาแล้วครับ
คนนั้นเขาหิวอยู่
เข้าป่าที่เพชรบุรีอ่ะ
ผักนี่กินไหม
ที่เข้าป่าเพชรบุรีหมายความว่า
แล้วเขาไปเจอไปโดนจับอะไรนะ
เสือดำ
เสือดำ
เอาดีแล้วนะหั่นได้แค่
เสือดำ
เหมือนกับเสือดำ
ไม่ใช่ว่าเมื่อกี้เราพูดว่าอยู่ชายป่าชายป่านั่งอยู่ไม่ใช่ตัวอะไรมานะ ถามประวัติเขายัง ว่าแถวนี้มีอะไรไหม
ไม่มีครับเอาแค่ ไอตัวที่อยู่ในห้องน้ำเยอะๆอย่างนั้นนะครับ มีคนร้องกรี๊ดนะ
อะไรจิ้งจก
ตะเข็บ
อ๋อตะเข็บตัวเล็กอ่ะ
แล้วมันไปเกาะอยู่แต่
ธรรมชาติพี่มันเป็น
คุณยุ้ยดีใจแล้วใช่ไหมมีคนกินสลัดแล้ว
กิน
มีคนกินสลัดแล้ว
จิ้มเลยจิ้มเลย
จริงๆมันมีทูน่าด้วยแหละแต่เหลือแค่กระป๋องเดียวจะไปกินพรุ่งนี้
พี่สงสาร
น้ำสลัดมันอร่อยนะ
นั่งรถมา
อร่อย
คอนหมดแล้ว
ได้มาได้ที่ไหน
คอนมาเจอทั้งโค้งทั้งเขา เดี๋ยวลงเนิน
เจน
ไม่
เขาบังคับมาวะเนี่ย
เรามีไก่สับไม่เหรอนะคุณยุ้ยฉีกใส่สลัดได้เลย
ไม่หนูอยากมา
อ๋อ
ไก่สับนั่นไงไก่สับ
จริงเหรอ
หนูอยากมาพี่ตู
จานนั้นน่ะ
ไหนอะ
นี่ไง
สุดๆเลยนะเนี่ยพามาสุดๆ
อ๋อ
ใช่ไหม
เลยเนี่ย
สุดเลย
ไก่สับ
ตอนแรก
เนี่ยเหรอ
เออฉีกเป็นไก่ฉีกโรยสลัดได้เลย
รองเท้าตัวเอง
ใส่แยกก็ได้
อืม
อืม
จริงๆอันนี้ก็ได้นะไม่ต้องหรอกอาจารย์มันไม่
ตอนแรก มันดึกมากนะคะที่สองข้างทางไม่มีคนแล้วอยู่ๆมีคนเดินมา
ขนลุกเลย
เสื้อขาวใช่ไหม
อืม
สะดุ้งเลย
เสื้อขาวเป็นคุณลุงเสื้อขาว
เสื้อขาวแก่
อืมใช่
แก่
ๆสะดุ้ง
ที่แรกแกนั่งอยู่ศาลา
สะดุ้งเลยขนลุก
ใช่ไหมคนเดียวกันที่ศาลาเหรอ
ผ่านจากสายตรวจมาป่ะเอ้ย
ๆอุ้ยหนูว่า
ใช่
ผ่านจากไอ้จุดตรวจ
ไม่หนูคิดว่าคนละจุดนะหนูคิดว่าคนละจุด
น่าจะมาเช่นเดียวกันนะพี่ แก่ๆนะ
เราไปทางโน้นนะ
ที่แรกแกนั่งอยู่ศาลาเสื้อขาว
เสื้อขาว
เอาแล้วครับ
เขานั่งอยู่ศาลา
เอาแล้วครับเริ่มมองแขน
ๆอ่า
พี่ยังถามว่าคนหรือเปล่า
เราทุกคนบอกคน
ก็ลงเนินมาเจอเลยก็ชะงักคือ
ใช่
ตอนแรกก็นั่งอยู่ศาลา
สะดุ้ง
คน
ยี่แตะเบรกไหมถอนคันเร่ง
ดีไม่แตะเบรก
ถอนคันเร่งแน่นอน
ถ้าเจอก็เจอสามคนแรกอะพี่
ฮะ
ผมพี่ตู่พี่ยุ้ยอะ
อืม
เหรอ
คนแรกปุ๊บ
สามคนแรกเขานั่งอยู่ศาลาเขานั่งอยู่ศาลา
ไม่เราก็ถามว่าเขามานั่งทำอะไร
แต่
นี่นั่งทำอะไรวะ
นี่ ไม่ได้ทัก
แสดงว่าเจอ คนเดียวกัน
เจอคนเดียวกันแน่
คนหรือเปล่าคนเดียวเรียกว่าคนเดียวกันหรือเปล่า
เพราะไฟสว่างมากนะ
ผมเห็นแล้วผมบอก
เออ
ไฟสว่างมากว่าเช่นเดียวกันนะพี่
เออ ผมก็บอกคนในรถว่า
มีไฟอยู่แต่ว่ามัน
ช่วยดูหน่อยว่าคนหรือเปล่า
กี่โมง คุณมากี่โมงยังหัวค่ำอยู่ไม่ใช่เหรอ
ทุ่มกว่า2 ทุ่ม
ผม5 ทุ่ม
แต่จังหวะนั้นก็คือ
ลุงยังอยู่เลย
ไม่ตอนเลี้ยวตรงนั้นมันอาจจะเป็นเส้นเดียวกันแล้วไงไอ้ตรงคนผ่านด่านนะแต่ตอนแรกที่เราขึ้นมาเราขึ้นมาทางไอ้บ้านไอ้ต้นมะขามอะไรนั่นน่ะไอ้คนละอันกัน
ไม่มี อะไรนะ
ต้นมะขามด้วย
<laughs> ต้นมะขามไม่ได้ร้านช่อมะขาม
มะขามต้นใหญ่ด้วยอ๋อร้านเช่ามะขาม
แล้วเข้ามาตรงเขาอะแล้วมันมืดๆอะแล้วหักศอกแล้วกลัวหักศอกไปแล้วเจออะไรสักอย่างอะแบบโอ้โห
อืม ตื่นเต้นดีนะ
ต้องชำเลืองดูก่อนเลยมีอะไรไหมเนาะมีอะไรไหมเนาะอย่านะ
มาสวนผึ้งกลางคืนซะด้วยนะ
แล้วแล้วดึกคืนนี้ลุงจะมานั่งตรงนี้ทำไงเนี่ย
อย่านะ
สวัสดี
เฮ้ยไปสังขะ มันก็คล้ายอย่างนี้แล้วมามืดๆอ่ะ
น่ากลัวมืด
ถนนเล็กกว่านี้อีกแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แต่ใครเอ่ย
กำลังทำถนนอีก
ตอนแรกหนูคิดว่าจะลง
อันนี้ทางยังเรียบนะอันนั้นกำลังทำถนนนะ
ถ้าเจอก็เจอคนเดียวกันเลยพี่
ถึงแล้วนะลุงไม่ไปไหนหรอก เขารอท็อปอยู่
แต่ตรงนั้นน่ะอยู่ไกลมากเลยนะกว่าจะมาถึงนี่หนูคิดว่าน่าจะประมาณ
ใช่
โคตรไกลเลยนะ
ไกลนะ
เขาจะเดินมานี่หรือเปล่า
ชั่วโมง
พี่ท็อปสงสัยไหม
หรือเขามา
สงสัยครับ
เอากุญแจรถไป
โอ้โห
ต้องไปดู
เฮ้ย
ลองไปดูดิไม่
ดูไหม
วิ่งมา
ถ้าลุงยังอยู่จริงๆหนูว่าไม่ใช่แล้วแหละ
เจอร้านเบียร์เจอร้านเบียร์ร้านเนี่ยแล้วก็คุยกันบอก
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวท็อปเดี๋ยวเดินออกไปซื้อเบียร์
อ่ะดูเอ้ยร้านนี้เอ้าร้านนี้เหลืออีก
อันนี้ก็กดละกี่5 กิโล
เหลืออีก 2
ไม่
พี่ 4 กิโล
กิโล
แสดงว่าคุณยุ้ยเมื่อกี้ที่ผมพูดบอกว่า
พี่
ดูนะครับข้างหลังแล้วหันควับไปเนี่ยคือระแวงเรื่องนี้อยู่ใช่ไหม
เปล่าหนูไม่ได้กลัวหรอกแต่หนูก็เอ๊ะหรืออาจารย์เห็นอะไรเปล่า
เรากำลังจะบอกว่า
แต่อยู่ว่าฝั่งนู้นจะน่ากลัวกว่านะ
เรากำลังจะบอกว่าข้างหลังอ่ะได้ยินเสียงไหมเป็นสายน้ำนี่เขาทำท่า
นม
ตกใจหันควับไปเลยอะ
นี่น้ำเงียบไปเยอะเลย
หนูว่าไม่กลัวอาจารย์
น้ำลง
ตายแล้ว
น้ำขึ้นหรือน้ำลง
ลง
เงียบไปแล้ว
พูดเรื่องนั้นเลย
พูดไหน
ทุกคนอาบน้ำกันหมดแล้ว
ใช่
ผมยังไม่อาบ
อ้าวมัน
ก็
เลย
ใช่
เหลือท็อปไง
อีนี่ก็ช่วยไม่ได้บอกว่าให้ไปอาบ
ใช่
เหลือท็อปไง
เร็วๆอ้าวแต่นี่กลัวว่าอะไรรู้ป่ะเธอ
เห ลือยังไม่อาบน้ำคนเดียวครับ
กลัวว่าหลอย
หลอย
เลย
หลอย
หลอยไปพรุ่งนี้
อาบได้เดินไปก็
เรียนน้ำอ่อนไปหน่อย
ก็เกรงใจน้ำเขาอยู่นะน้ำเขาก็เย็นอยู่อะไรเงี้ยเออ
เฮ้ยนี่โซดาอาจารย์นะ
โซดา โอ้ยแก้ว
อันไม่ได้ซื้อโซดา
นู่นแก้วผมอยู่นู่น
อยู่
นี่ครับแก้วไปอยู่ตรงนู้นครับมันเป็นเรื่อง
อันนี้น่า
ที่แปลกประหลาดหรือเปล่าอยู่ๆแก้วเลื่อนไปตรงนั้นได้
ใช่เหรออาจารย์
เนี่ย
น้ำค้างเยอะ จุดจุดจุด
ท็อปเอาเต็นท์ไหนมา ท็อปนอนเต็นท์ไหน อ๋อเต็นท์ใหญ่
เป็น คนเดียว
ก็เพื่อนๆครับเดี๋ยวคลิป คือคุณตู่เขาเริ่มค้อนผมละเพราะว่าพอเปิดคลิปเนี่ย ก็ต้องปิดเสียงเพลง ปกติเราก็จะ มีเพลงอยู่ตลอดนะแต่ว่าช่วงนี้เพื่อนๆเห็น นึกว่าเรานั่งกันเงียบๆนะจริงๆแล้ว <laughs> คุณตู่สะกิดบอกว่ามันจะวังเวงเกินไปอาจารย์ปิดคลิปเหอะเปิดเพลงได้แล้ว
เดี๋ยวพี่ตู่นอนไหมอะ
แกต้องการแสงสว่าง
นั่นก็เพื่อนๆครับ ค่ำคืนนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นอะไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมตื่นแต่เช้าใครจะมาทำข้าวต้มช่วยผมบ้างเนี่ยคุณตู่ ตื่นไหม
ดูทรงไม่ตื่นไหม
อื มอืม
แต่คุณอย่าลืมนะผมต้องขับน้องแดงไปนอนนะแล้วผมต้องขับกลับมาที่นี่แล้วก็มาทำข้าวต้มอีก งั้นก็
ให้ท็อปอะ เดินไปส่งก็ได้
ได้อยู่นะ
ไกลอยู่นะ
แต่เดินทางปกติมันไม่ไกลหรอกแต่นี่เดินทางในป่า
เอาครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูบรรยากาศนะผมตื่นแต่เช้าว่าจะมีหมอกไหมคุณตู่ว่ามีหมอกไหม
ผมว่าไม่มีฮะ
ไม่น่าจะนะ
มีหมอกไหม ผมว่าไม่มีหมอกมันจะมีฝน
หมอก เอาฝน
<laughs> หลังจากนี้จะมีฝน
พรุ่งนี้
งั้นก็
แน่
ถ้าหากว่าปิดคลิปไปแล้วถ้าฝนตกนะเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องให้เพื่อนดูนะแล้วก็จะมาวิ่งมาดูชาวค่ายชาวเต็นท์เขาจะนอนได้ไหม นะครับ
กินถั่วดิ
จบ
กินเผือกเลย
คลิปนี้คงเท่านี้นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้กระป๋องมันเป็นพลาสติกแล้วเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับชาวคณะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปต่อ
ดาราหน้าใหม่ครับ
ดาราหน้าใหม่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะติดตามยาวๆนี่เป็น EP 1นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย